ปีนี้เป็นปีที่ร้อนมาก ร้อนผิดปกตินะคะ ก็เขาก็จะลูกเท่านี้เองนะคะ ปกตินี่จะลูกใหญ่กว่านี้สองเท่านะคะ ใหญ่กว่านี้อีกเท่าหนึ่งนะคะ ขอโทษที แต่นี่เราก็สุกเร็วมากนะคะเนี่ย อย่างนี้ก็คือสุกแล้ว สุกแล้วเยอะมากเลย น้องกระรอกก็มาช่วยกินเยอะมากเลย เลยต้อง เอ่อ มามัดเอาไว้นะคะ เพราะว่าเขาจะได้ไม่รู้ว่าเขาจะแกะถุงหรือเปล่า แต่คิดว่าคงไม่แกะ แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บให้เพื่อนด้วยนะเนี่ย เก็บให้เพื่อน ก็เหลือเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ น้องกระรอกมากินทุกวันนะคะ วันละสองรอบนะคะ ก็ตกประมาณวันละสองลูก แล้วก็กินแล้วก็ทิ้งนะคะ กินสองคำแล้วก็ทิ้งทิ้งขว้างๆ น้องเขาจะทำประมาณนี้ อย่างอันนี้ก็ อันนี้สุกแล้ว เนี่ย อย่างลูกเนี่ยเขาก็จะกินประมาณนี้ แล้วเขาก็ไม่กินแล้วนะ เขาก็จะไปเลือกลูกอื่น Yeah, just just take the video. เอาใบออกนะคะ ถุงมันจะได้ไม่ จะได้สวมได้ง่าย ถุงใหญ่ๆอ่ะ The bag so big อ่ะ ลูกเดียว ลูกเดียวห่อแบบนี้ <laughs> จะได้ไม่เปลืองถุงนะคะ <laughs> น่ารักเชียว น้องเค้ก Persimmon ของเค้กเหรอ เดี๋ยวไว้ปอกให้น้องเค้กกิน เอาไหม เอาไหมลูก เอาไหม ยังไม่ได้ปอกเลย นี่นะคะเนื้อสีสวยเลย อันนี้ยังไม่ค่อยสุกนะคะ กิ่งมันหักเลยต้องเลยต้องเก็บมา อันนี้อันนี้สุกแล้วนี่นี่สุกแล้ว
ผลไม้
ผลไม้ซื้อไหมคะ
ผลไม้ผลไม้